Little little monster
Family.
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 Smally จอมซนวุ่นวาย Sonya ร่าเริงสดใส ไซโลโรครูกว้างไกล Strong แข็งแรงกว่าใคร พวกเราจะไปผจญภัยด้วยกัน Little Monster
Family.
Little Monster Family ตอนชัยชนะของ Smally โอ้ย
โอ้
มามามา
เอออืม อ่า เออ ฮึบ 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 จ๋า ฮึบ ฮึบโอ้ย
มามามา
อืม
มามามา
โอ้
ฮะ
ย
อึบอืมอืม อ่ะ ฮึบ อึบจ้ะฮึบยะฮึบยะฮึบ ยะเย้ฉันคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ว้าว สตรองแข็งแรงสมชื่อจริงๆเลยนะ
แหมก็ไม่เท่าไหร่หรอกซอนย่า <laughs> ชมกันซะเขินเลย
อ๋อเออโอ้
โอ้ใจ
อ๋อ
เยอะ
ซอนย่าก็แข็งแรงมากเลยนะกระโดดได้ไกลกว่าฉันอีก
ขอบใจจ้าสงสัยเป็นเพราะฉันช่วยแม่ทำงานบ้านทุกวัน
อ่า อืม
ถึงฉันจะกระโดดไม่เก่งแต่จริงๆแล้วฉันก็แข็งแรงนะเรามาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ
เอาสิเอาสิ
อืมได้เลย
ได้เลย อ่า อืม อืม เริ่มจากตรงนี้
อืม
ไปถึงต้นไม้ต้นนั้นนะใครวิ่งเร็วที่สุดถึงต้นไม้นั้นก่อนชนะ
อืมตกลง
ตกลง มิวกี้มาเป็นกรรมการให้หน่อย
อืม
มามามา
อืม
มามามา
ฮึ
สตรองแข็งแรงมากจริง
วิ่งเร็วที่สุดอาจจะไม่ใช่แข็งแรงที่สุดก็ได้
งั้นแข่งใหม่ไหมล่ะใครวิ่งช้าที่สุดเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเป็นคนชนะ
ๆ น่าสนุกเอาสิ
สบายมากมาเลย
เยี่ยมเลยแบบนี้สิฉันชนะแน่
เอ๊ะ นั่นน้องซอนย่า กับเพื่อนๆ กำลังเล่นอะไรสนุกๆกันอยู่แน่เลย ไปดูหน่อยดีกว่า <laughs>
คราวนี้วิ่งหนึ่งรอบสนามเลยนะใครกลับมาถึงตรงนี้เป็นคนสุดท้ายก็เป็นคนชนะ
ตกลงคนสุดท้ายชนะ
มีกติกาว่าห้ามหยุดห้ามวิ่งย้อนกลับห้ามออกนอกลู่วิ่งตกลงมา
ห้ามหยุดห้ามวิ่งย้อนกลับห้ามออกนอกลู่วิ่งได้
ตกลง
ตกลง
เอาละมิลกี้มาเป็นกรรมการให้อีกทีนะ
มามามา มามามา
จ้ะ ยื ยา ยื
พี่โซล่า
เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย เป็นหอยทากเหรอ <laughs>
วิ่งแข่งกัน อยู่ ไง ครับมา
เจอกันที่บ้านนะซอนย่าพี่ไปก่อน
จุย จะรีบไป ไหน ยืย หยวย
วิ่งช้าๆเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยอมแพ้ก็ได้นะ
ไม่มีทาง
อย่าต่อยฉันนะพึ่งจ๋า
ฮ่า
เฮ้ย เอ้ย ยังไม่จบเกมเลย แต่ฉันหิวข้าวที่สุดในโลก
ฉันว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ ป่านนี้พ่อกับแม่รอแล้ว
นั่นสิ ฉันต้องไปรดน้ำต้นไม้ด้วย
ฉันปวดอึนะ
ไม่บอกก็รู้
ฉันว่า Smally กลับบ้านไปอึก่อนเถอะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ฮะ
Smally อึเหม็นชนะเลิศ
เย้ ฉันชนะเหรอ งั้นกลับบ้านได้แล้วนะ <laughs> บายบาย ไว้มาเล่นกันใหม่นะ <laughs>